สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับ รองเท้าคู่นี้ครับ Mizuno Wave Rebellion Pro สอง นะครับ ก็เอาไปสวมใส่มาแล้วนะครับ ไปทดลอง test ในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ได้ผลมาแล้ว แล้วก็คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าโดยรวมแล้ว feel ของรองเท้าคู่นี้นะครับเป็นยังไงนะครับ คู่นี้ผมก็ได้ทำคลิป Unbox ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้มีคลิป Unbox แล้วก็มีคลิป test run แรกกับรองเท้าคู่นี้ในระยะ ห้า กิโลนะครับ ใครสนใจก็ไปดูตามลิงก์ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเล่า สเปคต่างๆให้ฟังอีกรอบนะครับ เล่าแบบคร่าวๆนะครับ รวมไปถึง feel การวิ่งการสวมใส่นะครับ แล้วก็จบด้วยข้อดีข้อด้อยของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ไปชมไปรับฟังกันเลยนะครับ เริ่มที่สเปคของคู่นี้กันก่อนนะครับ ผ้า upper ของคู่นี้เป็นผ้า mesh ชั้นเดียวนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับ มีรูพรุนรอบรองเท้าเลยนะครับผม ส่วนลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบางนะครับ มีรูพรุนเช่นกันนะครับ ส่วนรูร้อยเชือกก็มีลักษณะตามรูปนี้นะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ คู่นี้ไม่มีรู runner loop มาให้นะครับ ส่วนเชือกรองเท้าเป็นแบบแบนนะครับ แล้วก็ให้มายาวเลย ให้มายาวเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีรู runner loop นะครับ ก็ ไม่งงเหมือนกัน <laughs> ให้มายาวแต่ไม่มีรู runner loop นะครับ ส่วนโครงรองเท้าด้านหลังเนี่ย โครงรองเท้าด้านหลังเนี่ย ผมถือว่าเป็นข้อด้อยของคู่นี้คือมันมันนิ่มมากเลย มันให้ตัวได้มากเลยนะครับ แล้วก็มันบางนะครับ การโอบกระชับข้อเท้านะครับ รวมไปถึงส้นเท้าเนี่ย การล็อกข้อเท้าต่างๆเนี่ยผมถือว่าดีกลางๆนะครับ ยังพบปัญหาว่ารองเท้าไม่เกาะไม่ยึดกับข้อเท้าแล้วก็ส้นเท้านะครับ นวมบุข้อเท้าเห็นไหมครับ เนี่ยครับ บางนิดเดียวมีแค่ด้านซ้ายกับขวานะครับ ส่วนด้านในก็บางนิดเดียว ส่วนตรงกลางด้านหลังก็ไม่มีมานะครับ โครงด้านหลังตรงนี้ที่ให้ความแข็งแรง ความมั่นคงก็ไม่มีมานะครับ ตรงนี้ถือว่า เป็นข้อด้อยของรองเท้าคู่นี้นะครับผม ส่วน แผ่น insole เป็นแบบ แปะติดกับมาในพื้นรองเท้านะครับ แผ่น insole ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าแผ่น insole หรือพื้นรองเท้านะครับ ในเรื่องของการระบายอากาศจากพื้นรองเท้าด้านใน ผมถือว่ารองเท้าคู่นี้ยัง ยังเจอปัญหา ใส่วิ่งทุกครั้งแล้วก็เจออาการอุ่นฝ่าเท้านะครับ แต่ก็แค่อุ่นฝ่าเท้านะครับ มันไม่ถึงกับร้อนแต่ว่าวิ่งทุกครั้งก็รู้สึกว่าฝ่าเท้าเราอุ่นนะครับผม ต่อไปเป็นโฟม midsole นะครับ โฟม midsole ของรุ่นนี้เป็นโฟม สอง ชิ้น สอง ชั้น สอง ชนิดเอามาประกบกัน ด้านบนเป็นโฟม top ก็คือ Energy Light Plus นะครับ ให้ feel ที่ เบานุ่มเด้งนะครับ เบานุ่มเด้งมาก ส่วนด้านล่างเป็น Energy Light ก็ให้ความนุ่มเช่นกันนะครับ แต่ว่ามีมวลที่มัน หนาแน่นกว่าโฟมด้านบนนะครับ แต่ว่าโดยรวม โฟมทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้ก็ให้ feel ที่รู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่นุ่มนะครับ ใส่สบาย นุ่มเด้งนะครับผม โฟมบริเวณกลางเท้าตรงนี้นะครับ หนามากเลย หนามากเลย ให้ feel ที่ นุ่มเด้งมากๆนะครับ นุ่มเด้งมากๆเลยนะครับ มีแรงส่งแรงผลักที่ดีนะครับ ส่วนด้านหน้า ก็จะให้ feel ที่นุ่มแน่นนะครับ แล้วก็ให้ feel เด้งพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ ออกแบบโดยรวมถือว่าออกแบบมาลงตัวดี ส่วนแผ่นคาร์บอนของคู่นี้เขาบอกว่าเป็นวัสดุผสมคือเป็นคาร์บอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นไนลอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีปีก ตรงกลางเท้าด้านนอกและด้านในช่วย ปกป้องนะครับ ช่วยประคอง ฝ่าเท้าอุ้งเท้าเรานะครับผม ส่วนยางเอาโซก็เป็นลักษณะตามรูปนี้นะครับ ตามรูปนี้มี โฟมตรงกลางเนี่ยครับเฉาะออกไปให้เห็นแผ่นคาร์บอนนะครับผม สเปคของรองเท้าก็ประมาณนี้ แล้วก็มีเรื่องของ drop นะครับ drop คู่นี้ สี่จุดห้า มิลลิเมตรด้านหน้า สามสิบสามจุดห้า นะครับ ส้น สามสิบแปด มิลลิเมตร ส่วนมิติรองเท้าของคู่นี้นะครับ ทั้งความยาวและความกว้าง ความยาวถือว่าปกตินะครับ ส่วนความกว้างถือว่า เป็นรองเท้าที่หน้ากว้าง พอสมควรนะครับ สวมใส่สบายนะครับผม รองเท้าคู่นี้ไซส์ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนติเมตร มีน้ำหนัก โดยประมาณ สองร้อยสามสิบ กรัมนะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ คู่นี้ซื้อมามีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อมาในราคา หกพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนการเลือกไซส์ ผมคิดว่าคู่นี้เลือกตรงไซส์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเผื่อไซส์ไม่เหมือนรุ่นแรกที่รองเท้ามันสั้นนะต้องเผื่อครึ่งไซส์คู่นี้สามารถเลือกตรงไซส์ได้เลยครับ ไฮไลท์หลักๆของคู่นี้ก็น่าจะเป็นโฟม midsole นะครับ มีการออกแบบที่รู้สึกว่ามันแปลกประหลาดแตกต่างจากรองเท้าของชาวบ้านเขานะครับ คือต้องบอกว่าโฟมของคู่นี้เนี่ย มันให้แรงผลักนะครับ มีแรงส่งที่เยอะนะครับ มีแรงผลักที่รุนแรงนะครับ มีการ ส่งถ่ายแรงไปข้างหน้าได้ดีนะครับผม คือโฟมบริเวณตรงนี้นะครับ มันหนามากแล้วก็มันนุ่มมากนะครับ มันนุ่มเด้งมากนะครับ เวลาเราลงเท้ายิ่ง ถ้าเราลงเท้าบริเวณกลางค่อนไปส้นนะครับ ก็จะรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยเด้งมากแรงมากแล้วก็ผลักข้างหน้าไปได้ดีมากนะครับ คือโฟมด้านหลังนะครับ ตั้งแต่กลางไปจนถึงด้านหลังเนี่ย จนจนถึงส้นเนี่ยมันนุ่มมากนะครับ มันนุ่มสบายแล้วก็ ในขณะที่ด้านหน้าเนี่ยนุ่มแน่นนะครับ แล้วก็มีแรงเด้งพอสมควรก็ถือว่าออกแบบ โฟมนะครับ ออกแบบมาได้ดีนะครับผมส่วนแผ่นคาร์บอนก็เวลาทำงานร่วมกับ โฟมเนี่ยก็รู้สึกว่า มันส่งถ่ายแรงไปข้างหน้าได้ดีนะครับ แรงผลักของแผ่นเนี่ยแรงดีดเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าโดยรวมนะครับมวลรวมของรองเท้าทั้งโฟมและแผ่นถือว่าทำงานร่วมกันได้ดีนะครับ เป็นรองเท้าที่ มีแรงผลักส่งไปได้ดีนะครับ การลงเท้าก็ดีทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะลง ส้นนะครับ ลงกลางเท้านะครับ หรือจะกลางค่อนมาส้นหรือว่าลงหน้าเท้าเนี่ยถือว่ารองเท้าทำได้ดี ผมทดลอง ก็ทดลองปกตินะครับ ก็ทดลองหมดนะครับ ลงส้นนะครับ ลงกลาง ลงหน้าเท้าคือมันดีหมดเลย คือดูอย่างเงี้ยนะครับ เอาเป็นว่า ลงส้นก่อน คือมันปาดส้นออกไปใช่ไหมเหมือนกับว่ามันจะลงส้นยากอะแต่ว่าพอวิ่งจริงๆอะรู้สึกว่าเฮ้ยปกติเลยอะลงปกตินะครับ คือลงส้นเสร็จเนี่ย ส้นยุบนิดนึงแล้วก็มันถ่ายแรงไปกลางเท้า พอมันผ่านตรงนี้นะครับโฟมตรงนี้ยุบแล้วก็มันพร้อมที่จะ เด้งคืนแล้วก็ส่งเท้าไปข้างหน้าในขณะที่ด้านหน้าเนี่ยมีการออกแบบพื้นที่ดีนะครับก็จะช่วยควงขานะครับควงขาควงเท้ากลิ้งเท้านะครับส่งเท้าไปได้ดีตวัดเท้าได้ดีนะครับยกขาได้ดีนะครับคือรองเท้าคู่นี้ในเรื่องของ ประสิทธิภาพแล้วผมถือว่าออกแบบนะครับทำออกมาได้ดีนะครับส่วนการลงเท้าที่บริเวณส่วนที่นูนที่สุดตรงนี้นะครับบริเวณกลางค่อนไปส้นเนี่ยผมถือว่า เราจะได้ประโยชน์จากรองเท้าคู่นี้มากที่สุดตรงนี้มีแรงส่งมากที่สุดมีแรงผลักมากที่สุดนะครับคือ มันลงปักอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็เด้งคืนกลับไปนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็พร้อมที่จะม้วนส่งไปนะครับมีแรงส่งที่รุนแรงนะครับวิ่งสนุกนะครับส่วน การลงหน้าเท้านะครับก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันคือมันจะรู้สึกนุ่มแน่นนะครับมันจะแน่นกว่า บริเวณนี้แต่ว่ามันมีแรงผลักแรงส่งที่ดีนะผมถือว่าผลักได้ดีเลยคือ ผมก็ทดลองวิ่งในเพสตั้งแต่เพสช้าๆไปจนถึงเพสเร็วๆนะครับคือ รองเท้าคู่นี้ผมวิ่งช้าสุดอยู่ประมาณเพส หกปลายๆนะครับคือผมอยากจะ test ตั้งแต่ pace เจ็ด pace แปดนะครับแต่พอเอาจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้ามันพาเร่งนะมันมันพาเร่งตลอดเลยคือผมเริ่มต้นตั้งแต่ pace หกปลายๆใช่ไหมครับก็พยายามที่จะคุม pace ช้าๆก่อนแต่ว่ามันคุมไม่ได้รองเท้าพาไปตลอดเลยครับพาไปตั้งแต่ใส่ครั้งแรกเลยนะครับคือปกติผมจะวิ่งอยู่ประมาณ pace ห้าปลายๆนะครับเป็น pace หลักของผมนะครับผมก็ เริ่มตั้งแต่ pace หกปลายๆก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่มาแต่ว่าเอาจริงอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะไล่ pace ลงมานะรองเท้ามันพาไปเร็วนะครับแล้วก็ มันพาไปเร็วกว่า pace ปกติที่ผมวิ่งคือ pace ห้าปลายๆนะครับมันพาไหลไปจนถึง pace ห้าต้นๆอ่ะคือมันเร็วไม่รู้ตัวนะครับผมแล้วก็ การเร่งการทำความเร็วอะไรก็ถือว่าดีนะครับการกดกระชากเร่งทำความเร็วถือว่าดีมากเลยกดแล้วมาเลยนะครับผมส่วนเรื่องอื่นๆนะครับขอพูดถึงความมั่นคงของคู่นี้นะครับดูรองเท้าคู่นี้เหมือนพื้นจะไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหมคือมันปาดส้นออกเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วความมั่นคงอ่ะ เอาจริงจะให้ไปสู้รองเท้าที่มีพื้นเรียบเนี่ยมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับโดย physical โดย เนี่ยโดยตามที่เราเห็นเนี่ยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็ถือว่า ทำได้ดีในระดับที่ว่ามันออกแบบมานะแต่ว่า ถามว่าความมั่นคงเป็นยังไงก็ต้องตอบตรงๆว่า โอเคแต่ก็ยังไม่ถึงกับขั้นดี ปัญหาที่เจอมีไหมมีนะครับ ปัญหาที่เจอคือผมรู้สึกว่า ยิ่งวิ่งเร็วเนี่ยรองเท้ามันยิ่งพาเท้าเราหุบเข้าในหุบเข้าในหุบเรื่อยๆ ผมมีความรู้สึกว่าเวลาวิ่งเนี่ยรู้สึกว่า อันนี้เป็นด้านนอกนะครับอันนี้เป็นด้านนอกอันนี้เป็นด้านในเท้ารู้สึกว่าด้านนี้เวลาวิ่งจริงๆแล้วเนี่ย ด้านนี้มันแน่นกว่าด้านนี้มันมันนุ่มมันยุบมากกว่านะครับแล้วเวลาวิ่งเนี่ยก็จะรู้สึกว่า มันพาหุบเข้าในหุบเข้าในยิ่งวิ่งเร็วยิ่งหุบนะครับแต่ว่าเหมือนจะล้มอ่ะเหมือนเท้าจะล้มอ่ะแต่มันไม่ล้มนะครับรู้สึกว่ามันหุบเข้าในนะครับผมแต่จริงๆอ่ะ กดกดดูเนี่ยความหนาแน่นอ่ะผมว่ามันก็พอๆกันนะมันก็เท่าๆกันแต่ว่าพอวิ่งจริงนะครับเหมือนกับว่า มันบังคับอ่ะให้มันหุบเข้าในนะครับแล้วก็ ยิ่งวิ่งเร็วนะครับยิ่งเจออาการรองเท้าดิ้นนะครับสายไปสายมาสำหรับคู่นี้นะครับผม โฟมส่วนตรงนี้นะครับมันนูนใช่ไหมแล้วก็ บริเวณกลางเท้าเนี่ยครับ เวลาสวมใส่แล้วเราจะรู้สึกว่า มันจะดันก็ไม่ดันแต่ความรู้สึกคือ มันไม่ดันอุ้งเท้ามันไม่ดันฝ่าเท้านะครับแต่มันเหมือนกับว่ามันขึ้นมาโอบกระชับฝ่าเท้าเราได้ดีนะครับก็จะให้ความรู้สึกที่ว่า บริเวณส่วนฝ่าเท้าอุ้งเท้าเนี่ย มันแนบไปกับพื้นรองเท้าได้ดีนะครับผม การยึดเกาะของพื้นรองเท้าคือที่วิ่งมานะครับรู้สึกว่ารองเท้าก็ทำงานได้ดีนะครับพื้นรองเท้าทำงานได้ดียึดเกาะได้ดีครับยังไม่พบปัญหาอะไรแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาไปวิ่งในพื้นผิวที่มัน เปียกหรือลื่นนะครับแต่ว่าในพื้นผิวปกติใน พื้นผิวที่เป็นถนนคอนกรีต นะครับถนนยางมะตอยนะครับพื้นผิวที่มี เม็ดกรวดโรยอยู่บนพื้นผิวที่วิ่งบ้างก็ถือว่ายึดเกาะได้ดีนะครับการระบายอากาศก็ถือว่าในส่วนของ upper ด้านบนแล้วกันนะครับ upper ด้านบนทั้งผ้า upper แล้วก็ลิ้นรองเท้าถือว่าระบายอากาศได้ดีมากนะครับแต่ว่า พื้นรองเท้าด้านในนะครับอย่างที่บอกไปรู้สึกว่าวิ่งแล้วรู้สึกมัน ฝ่าเท้าผมรู้สึกว่ามันอุ่นๆแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนนะครับรู้สึกว่าฝ่าเท้าอุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ก็ไม่ได้รำคาญอะไรก็ถือว่าวิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ ความกระชับของรองเท้าคู่นี้ถือว่า โดยรวมนะ upper ขอแยกเป็นด้านหน้ากับด้านหลังด้านหน้าโอเคด้านหน้ากระชับนะครับใส่สบายนะครับส่วนด้านหลังอย่างที่บอกว่าโครงรองเท้าด้านหลังเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับมันนิ่มไปนะครับมันให้ตัวได้เยอะไปก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยโอบกระชับกับข้อเท้าเราดีมากนักนะครับก็รู้สึกว่ารองเท้านะครับบริเวณนี้ยังไม่ค่อยแนบไปกับข้อเท้าของเรานะครับ ความสบายในการสวมใส่ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่สวมใส่สบายนะครับไม่พบปัญหาบาดกัดเสียดสีใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นรองเท้าที่สวมใส่สบายมากครับ แล้วถามว่าคู่นี้เนี่ยครับมีพื้นรองเท้าที่มันออกแบบมาแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับแล้วก็น่าจะเป็นรองเท้ายี่ห้อเดียวนะครับที่ออกแบบพื้นรองเท้ามาแบบนี้แล้วถามว่ามันวิ่งยากไหมโดยส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่ได้ยากมากนะครับแค่ว่า คนที่ไม่เคยวิ่งรองเท้าแบบนี้มีพื้นแบบนี้อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าลองใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่า ก็ลองดูว่าการวิ่งของเราเนี่ยมันไปกับรองเท้าได้ไหมนะครับผมว่าโดยส่วนตัวนะมันไม่ได้วิ่งยากมากนะครับแค่ว่า ลองวิ่งวิ่งเดินเดินดูก่อนก็ได้หรือว่าลองวิ่งช้าๆดูก่อนจับ feel ของรองเท้าดูก่อนนะครับว่ามันให้ feel แบบไหนนะครับ คือถ้าเปรียบเทียบกับรองเท้าของนิวตันน่ะ นิวตันที่ว่ามันมีปุ่มป๊อปนูนๆตรงบริเวณจมูกเท้าตรงเนี้ยอันนั้นนะผมว่าลงเท้ายากกว่าอีกคือรู้สึกว่าท่าวิ่งของเราเนี่ยบางคนคือต้องการจะปรับท่าวิ่งใช่ไหมก็รู้สึกว่ามันลงเท้ายากกว่ามันบังคับเท้าเรามากกว่าแต่จริงๆนิวตันคู่นั้นนะผมก็วิ่งท่าวิ่งปกติเลยผมไม่สนใจว่าต้องปรับไม่ปรับแต่ ถ้าเทียบกับคู่นี้นะถ้า เทียบกับในแง่ที่ว่าต้องปรับท่าวิ่งหรืออะไรหรือว่าต้องวิ่งตามรองเท้าที่มันออกแบบมาเนี่ยผมว่าคู่นี้วิ่งง่ายกว่านะครับ ผมมีเรื่องที่อยากจะบอกอีกสองเรื่องนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับเมื่อเทียบกับ Wave Rebellion Flash สอง ที่เป็นตัวซ้อมนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ รุ่นนี้นะครับเป็นรองเท้าที่มี พื้นด้านหน้าด้านหลังมีความหนาแน่นความนุ่มความแน่นไม่เท่ากันนะครับก็จะมีสองเรื่องนะครับขอเล่าเรื่องแรกก่อนก็คือรุ่นนี้ถ้าเทียบกับแฟลตสองที่เป็นตัวซ้อมตัวนี้ตัวแข่งนะครับตัวนี้มีราคาเอาเป็นราคาซื้อนะ หกพันสามร้อย บาท คู่นู้น สี่พันสามร้อย บาทถามว่า คู่ไหนดีกว่ากันเลือกคู่ไหนดีกว่าไปคู่ไหนดีกว่า โดยส่วนตัวนะผมมีทั้งสองคู่ คือถ้าจะซื้อแค่คู่เดียวนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยตัวนี้ดีกว่าในเรื่องของประสิทธิภาพนะ ความสนุกอะไรต่างๆเนี่ยคู่นี้กินขาดเลยนะครับคู่นู้นสู้ไม่ได้เลยคู่นู้น โดดเด่นกว่าแค่เฉพาะเรื่องความมั่นคงนะครับความมั่นคงบริเวณ ล็อกข้อเท้าช่วงเนี้ย ล็อกส้นเท้าเนี่ยคู่นู้นดีกว่าแต่ถามว่า ถามต่อไปอีกนะว่าคู่นี้วิ่งยากกว่าไหมคือบางคนสงสัยว่าไอ้คู่นี้เป็นรองเท้าแข่งมันวิ่งยากกว่าคุมยากกว่า ใช่ครับคือคุมยากคุมที่จะให้วิ่งช้าวิ่งยากแต่ว่ามันวิ่งสนุกกว่าแต่ถามว่าวิ่งช้าได้ไหมมันก็วิ่งได้นะครับแค่ว่าคุมกันให้ดีๆนะครับแต่ว่าคู่นี้ความสนุกมันสนุกกว่ามันเหนือกว่าคู่นู้นเยอะนะครับคือคู่นู้นอ่ะมันก็ดีในฐานะตัวซ้อมแต่ว่า คู่นี้ครบกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่า เลือกคู่ไหนดีกว่าเลือกคู่นี้นะครับถ้าจำเป็นต้องมีคู่เดียวคู่นี้ดีกว่าแล้วก็ด้วยส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้มันออกแบบมาโดยรวมนะครับคือ เราบวกลบคูณหารข้อดีข้อด้อยอะไรต่างๆนะที่ที่รองเท้าคู่นี้มีนะผมถือว่าคู่นี้เกือบสมบูรณ์แบบเลยนะครับถือว่า ดีมากๆเลยมันวิ่งสนุกนะครับในขณะที่ตัวนู้นนะครับแฟตสองมันเป็นตัวซ้อมมันก็ดีในระดับตัวซ้อมแต่ผมถือว่า ยัง เอาจริงๆนะยังงั้นๆแหละครับคือเราไปหาตัวซ้อมตัวอื่นได้คือไม่จำเป็นว่าต้องไปหาแฟตสองเพื่อมาเป็นตัวซ้อมเพราะว่ามีพื้นรองเท้าที่มันใกล้เคียงกันคือคุณจะไปเอาคู่ไหนมาซ้อมก็ได้แต่ว่าคู่นี้ ถ้าสนใจนะครับอยากมีสักคู่นะครับเอาไปเป็นตัวแข่งหรือว่า ใส่วิ่งสนุกสนุกอะไรเงี้ยผมถือว่าโอเคนะผมถือว่าดีเลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับที่จะเปรียบเทียบรองเท้าคู่นี้นะครับที่มันมี character โฟมด้านหน้าแน่นนะครับถือว่านุ่มแน่นแล้วกันนะนุ่มแน่นแล้วก็ด้านหลัง นุ่มเด้งมากๆแล้วก็จะเปรียบเทียบกับอีกรองเท้าสามคู่นะครับที่มี character ใกล้เคียงกันนะครับก็มี Cielo เอ็กซ์ วัน ของ Hoka นะ เอส ซี Elite สาม ของ New Balance แล้วก็ Vaporfly สาม ของ Nike นะครับ สามคู่หลังเนี่ยก็จะ มี feel คล้ายๆกันนะครับคือด้านหน้าแน่นนะนุ่มแน่นจะนุ่มไม่นุ่มก็ แล้วแต่นะแต่ว่ามี feel ที่แน่นกว่าด้านหลังนะครับด้านหลังมีโฟมที่มันนุ่มกว่า ถามว่า เมื่อเอาเปรียบเทียบกันกับสี่คู่นะครับรวมคู่นี้ คู่ไหนให้ความรู้สึกอะไรยังไงผมชอบคู่ไหนคือ ในสี่คู่นี้เนี่ยผมชอบคู่นี้คู่เดียวถ้าพูดตรงๆเลยผมชอบคู่นี้คู่เดียวคู่นี้ออกแบบมาโดยรวมนะครับโดยรวมทุกอย่างทุกเรื่องเลยถือว่า ผมให้ชนะเลิศเลยนะครับผมให้ชนะชนะคู่อื่นทั้งสามคู่เลยแล้วก็ ถ้าถามตรงๆอีกอีกทั้งสามคู่อ่ะผมชอบไหมผมบอกตรงๆเลยละกันว่าผมไม่ชอบทั้งสามคู่นั้นนะครับถ้าถามกันตรงๆเงี้ยคือมันมี ข้อดีข้อด้อยนะครับในสามคู่นั้นก็เหมือนคู่นี้นี่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าคู่นี้มัน ลงตัวมันกลมกล่อมที่สุดนะครับรู้สึกว่าวิ่งสนุกที่สุดแล้วก็ มันทำให้ผมรู้สึกว่าวิ่งไปยิ้มไปได้นะครับในขณะที่สามคู่นั้นเนี่ยรู้สึกวิ่งไปแล้ว มันงงๆอ่ะมันสงสัย มันรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะมัน มันขาดขาดเกินเกินนะครับมันรู้สึกว่ามันขาดขาดเกินเกินมันรู้สึกว่ายังไม่โอเคแต่ว่าคู่นี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่าสามคู่นั้นนะครับแต่ไม่ใช่ว่าสามคู่นั้นไม่ดีเพียงแต่ว่าผมไม่ชอบนะครับโดยส่วนตัวผมไม่ชอบสามคู่นั้นถ้าถามกันตรงๆแล้วก็ ผมชอบคู่นี้ครับผมก็ถามว่าแนะนำไหมจริงๆแนะนำนะครับคู่นี้แต่ว่าเดี๋ยวมาฟังข้อดีข้อด้อยของคู่นี้กันก่อนนะครับว่า สรุปแล้วคู่นี้ผมรู้สึกยังไงข้อดีข้อด้อยเป็นยังไงนะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อดีของคู่นี้ก่อนนะครับข้อดีของคู่นี้เนี่ยครับมีเยอะเลยนะครับรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่รู้สึกว่าวิ่งสนุกมากนะครับผมรองเท้าพาเร่งตลอดนะครับต้องควบคุมกันให้ดีๆนะครับคือรองเท้ามันพา ไหลพาเพส ลงไปเร็วตลอดเลยนะครับผมโดยรวมมีโฟมที่ ดีมากนะครับออกแบบลงตัวดีนะครับจูนโฟมมาดีนะครับปรับโฟมมาดีโฟมกับแผ่นคาร์บอนก็ ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับลงเท้าได้ดีทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะลงส้น ลงกลางลงหน้าเท้าถือว่าทำได้ดีทุกรูปแบบนะครับผมการสวมใส่ก็ถือว่าสบายนะครับปัญหาบาดกัดเสียดสีไม่มีการยึดเกาะก็ถือว่าดีนะครับผมรองเท้าส่งตัวไปข้างหน้าได้ดีนะครับไม่ว่าจะลง ตรงไหนนะครับของรองเท้าคือรองเท้าพร้อมที่จะผลักส่งได้ดีนะครับควงขา ดีกลิ้งเท้าดียกเท้าดีตวัดเท้าดีนะครับมีอะไรอีก มีอะไรอีกเดี๋ยว ปัญหาบาดกัดเสียดสีไม่มีพูดหรือยังนะครับ แล้วก็ อะไรอะ ราคาเออราคาถือว่าราคาดีนะครับคือราคาป้าย เจ็ดพัน บาทนะครับเมื่อเทียบกับ super shoe แบรนด์อื่นในตลาดตอนนี้คือมันมีราคาอยู่ ติด เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน ไปนู่นนะครับ แปดพัน เก้าพัน หรือว่าเกือบหมื่นอะไรเงี้ยถือว่าถือว่า สูงนะราคาถือว่าสูงแล้วนะครับคู่นี้ก็ถือว่า มันยังมีราคาที่ต่ำกว่าชาวบ้านนะครับแล้วก็โดยรวมนะผมมองว่าประสิทธิภาพนะคือโดยรวมเลยเป็นรองเท้าที่มีสกอร์สูงนะครับมีสกอร์ที่ เยอะผมให้สกอร์สูงเลยสำหรับผมคู่นี้นะครับคือสำหรับผมก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่น่าใช้นะครับน่าลอง หามาใช้หามาทดลองดูนะครับชอบไม่ชอบอ่ะอีกเรื่องหนึ่งแต่โดยส่วนตัวผมมองว่ารองเท้าคู่นี้นะครับดีมากเลยนะครับผม อ่ะต่อไปเป็นข้อด้อยของคู่นี้ข้อด้อยมีอะไรบ้างข้อด้อยก็คือไม่มีรูร้อยเชือก runner loop มาให้นะครับพอไม่มีรู runner loop มาให้ แล้วก็บวกกับโครงรองเท้าด้านหลังเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงนักนะครับนวมบุข้อเท้าก็มีมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโดยรวมตั้งแต่บริเวณนี้ตั้งแต่รู runner loop เนี่ย ตั้งแต่ข้อด้านหน้ามาถึง ข้อเท้าด้านหลังนะครับถือว่าการรัด ความกระชับของรองเท้าที่มีต่อข้อเท้าที่มีต่อส้นเท้าเราบริเวณ เท้าส่วนหลังของเราตรงเนี้ยถือว่ามันยังไม่ดีนะครับผมมันยังรู้สึกว่า เท้าเคลื่อนไปเคลื่อนมามันไม่กระชับรองเท้ามันไม่แนบไปกับเท้าเรานะครับผมส่วนข้อด้อยอื่นๆนะที่นึกได้ก็มีความมั่นคงนะครับผมรองเท้าอย่างที่บอกว่ามันเหมือนจะพาเท้าหุบเข้าในนะครับยิ่งวิ่งเร็วยิ่งเจอปัญหาเท้าหุบเข้าในนะครับผมความมั่นคงตรงนี้ผมถือว่า โอเคพอรับได้แต่ว่า แต่ถามว่าดีไหมก็ยังไม่ถึงกับขั้นสุดนะครับผมแล้วก็ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งเจอปัญหา รองเท้าดิ้นนะครับส่ายไปส่ายมาตรงนี้ก็เป็น อีกข้อด้อยหนึ่งนะครับที่เจอนะครับผมแล้วก็ เรื่องระบายอากาศจากพื้นรองเท้าด้านในนะครับที่ผมเจอรู้สึกว่ารองเท้ามัน อุ่นฝ่าเท้าตลอดนะครับก็รู้สึกว่ามันควรที่จะปรับปรุงได้ดีกว่านี้นะแต่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ถือว่าจริงๆอ่ะก็ดูแล้ว upper อะไรเงี้ยก็ระบายอากาศได้ดีนะโดยรวมระบายอากาศดีแต่ว่าพื้นเนี่ยอุ่นแล้วก็วิ่งกี่ครั้งก็รู้สึกว่าอุ่นตลอดนะครับก็ต้องดูรุ่นต่อไปนะว่า จะพัฒนาออกมาในทิศทางไหนนะครับว่า พื้นรองเท้าด้านในจะรู้สึกว่าเย็นขึ้นไหมนะครับผมก็คงมีประมาณนี้สำหรับข้อดีข้อด้อยนะครับใครรู้สึกคิดยังไงนะครับก็ลองไปประมวลผลดูนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ถ้าใครยังไม่มีแล้วก็สนใจนะครับใครมีคำถามสงสัยอะไรใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับเรียนเชิญเลยช่องคอมเมนต์เนี่ย พิมพ์ถามอะไรมาได้เลยหรือความคิดเห็นอะไรต่างๆเห็นตรงไม่เห็นตรงอะไรเงี้ยเรามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมนะครับโอเคคู่นี้ก็ รีวิวประมาณเท่านี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกับรีวิวรองเท้าคู่ต่อไปนะครับมีอีก ใช้ได้เลยใช้ได้เลยประมาณสักตอนนี้ก็รวมๆสิบคู่แล้วที่ว่าซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับก็พยายามทำรีวิวให้มันเร็วนะครับต้องขออภัยเพราะว่า ช่องของผมเนี่ยรีวิวของผมเนี่ยมันขาดช่วงขาดตอนเพราะว่าติดด้วยภาระหน้าที่การงานที่ว่าต้องทำนะครับแล้วก็ไม่สะดวกอย่างมากที่จะทำคลิปนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคก็ไปพบกับคลิปรีวิวต่อไปนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ